สวัสดีค่ะชาวลัคนาเมษราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชค ครั้งที่สองค่ะ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ แล้วก็อยากให้ดึงดูดสิ่งดีๆจากคลิปนี้ไปค่ะ การฟังคลิปการทำนายรวมแบบนี้นะคะ อะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ โดยสามารถที่จะไปป้องกันตัวเองก่อนนะ ไพ่ออกมาถ้าเกิดเห็นว่าอะไรไม่ดี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ หลีกเลี่ยงได้เลย ไม่จำเป็นต้องทำตามไพ่นะ คุณคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตและกำหนดการกระทำของตัวเองนะคะ จะดีไม่ดีคุณกำหนดได้เองนะ แล้วก็อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ในเรื่องงานเงินเด็ดขาด การเริ่มงานใหม่ธุรกิจใหม่การหุ้นส่วนอะไรกับใครต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือในเรื่องของงานเงิน ความรักโชคลาภสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ส้มฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางค่ะ ทั้ง Instagram Facebook ส่วนตัวเพจแล้วก็ TikTok เพราะว่าจะมีคอนเทนต์ดูดวงออกมามีความเคลื่อนไหวของส้ม แล้วก็ทั้งสี่ช่องทางนี้ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ Witwintramagic นะหาง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ในเพจฝากกดติดตามเพราะว่าจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรี ช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ช่องนี้ค่ะ ฝากกดติดตามด้วย อีกนิดนึงจะถึง สี่แสน ซับแล้วนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้ม เพราะว่าช่วงนี้คลิปออกมาเยอะนะคะ การกดกระดิ่งจะช่วยทำให้คุณไม่พลาดเลยสักคลิปของส้ม โอเคค่ะ คุยกันเรื่องดวงดาวนิดนึงก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่ค่ะ เรื่องดวงดาวเนี่ยสำหรับ ในเรือนการเงินก่อนนะ ในเรือนการเงินของชาวเมษนะคะ ดาวยังมีราหูอยู่นะ คุณต้องระวัง ยังต้องระวังการโดนหลอกโดนโกงแหละ ระวังตลอดอะนะ เพราะว่ามีราหูอยู่ในเรือนการเงิน นะคะ บางทีเนี่ยได้เงินมาแต่อาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่ อ่า มีเรื่องให้ใช้ประมาณนี้นะคะ นะ แต่ว่าถ้าคนพื้นดวงดีๆเนี่ย ที่ราหูไม่ได้มีความเสื่อมอะ อ่ะ ก็อาจจะเก็บเงินได้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ก็ให้ระวังไว้ก่อน ในดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ไปอยู่ในเรือนการงานพอดีเลย พอดีเลย เพราะฉะนั้นงานจะนำมาซึ่งเงิน เงินจะทำให้ต่องานได้ อะไรก็ตาม คือมัน มันเป็นในลักษณะของการที่บางคนอาจจะมีการลงทุน เก็บเงินก้อนเพื่อที่จะลงทุนธุรกิจเพิ่มเติม ก็ขอให้ทำคนเดียวไปก่อนนะ งดเว้นในการหุ้นส่วนอะไรต่างๆเนาะนะคะ เอ่อ ในการทำงานจะทำให้ได้มาซึ่งเงิน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีความมั่นคงด้วย ในหลายๆคนนะ มีความมั่นคง เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนการงาน และดาวศุกร์ตอนนี้เป็นเทวีโชค ดาวศุกร์ในตอนนี้มี คือทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ อ่าใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกที่ควรนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์มีอังคารประกบทำให้การงานมั่นคงจากเสน่ห์การรู้จักใช้เสน่ห์แต่มีเสาร์อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องอารมณ์ อังคารมาเจอกับเสาร์ต้องระวังอารมณ์ นะความใจร้อนอะไรต่างๆ อันนี้ยังต้องระวังอยู่ เพราะฉะนั้นให้คุณใช้เสน่ห์ให้เป็นในการทำงาน งานมาเต็มแน่นอนงานมาเรื่อยๆเลยส้มบอกแบบนั้นเลย นะคะ ค่อนข้างโอเคนะส้มว่าโดยรวมนะคะในช่วงครึ่งหลังตรงนี้ ถ้าเกิดคุณ ใช้เสน่ห์ในทางที่ดีนะ ทุกอย่างโอเคมากๆ โอเคค่ะ มาดูเรื่องไพ่กันบ้าง เริ่มจากงาน Temperance มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีการโยกย้าย นะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ย แต่ส้มคิดว่าบางทีเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการโยกย้ายมาแต่คุณไม่ไป นะ คุณอาจจะไม่ไปก็ได้ คุณอาจจะไม่ไปนะ แต่มันมีโอกาสเข้ามา แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ส้มจะบอกคือคุณนะเป็นคนที่ ชาวเมษเป็นคนที่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีมากๆนะคะ จากไพ่ใบนี้เลยคุณทำงานได้ดีร่วมกับคนอื่นดี ตั้งแต่ตัวตั้งแต่ช่วงต้นปักเลย เออ ตั้งแต่ช่วงต้นปักเลย คุณทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีมากๆ แล้วก็ เอ่ออลุ่มอล่วย แล้วบางคนทำงานมากกว่าหนึ่งงาน บางคนจับงานได้มากกว่าหนึ่งงานด้วยมีความสามารถนะ คุณต้องการเก็บเงิน มีความกดดันค่ะในการทำงานมีนะคะ บางทีก็น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกไว้นอก คุณทำได้ คุณทำได้ดี แต่เก็บกดหน่อย สี่เหรียญนะคะ ค่อนข้างกดดันในเรื่องของงานเนื่องจากว่า การงานต้องทำกับคนหลายคน judgment การงานต้องทำกับคนหลายคน บางคนได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงมากๆ และจำเป็นต้องทำงานกับคนหลายคน ทำงานที่ต้องเจอคนเยอะๆ เรารู้สึกว่าจริงๆลึกๆเราไม่ค่อยชอบ ชาวเมษจะชอบงานที่ อยู่กับตัวเองอะ เออ หรืออยู่กับคนคุ้นเคย คือเป็นคนค่อนข้างยึดติดเหมือนกัน ในเรื่องการงานแล้วนะ ตอนนี้มันเหมือนต้องเปลี่ยนทีม หรือต้องไปทำงานกับคนเยอะๆ แต่มันจะเป็นงานที่ทำให้เราอะเหมือนได้พัฒนา performance หรือศักยภาพตัวเองแล้วแบบ คือมันมีโอกาสที่ดีมากๆเข้ามาค่ะ คือ judgment อันเนี้ยคือโอกาสอะในเรื่องของการเป็นตัวแทนสำคัญ เป็นบุคคลสำคัญเข้ามาจะไม่ทำก็ไม่ได้ ต้องไปทำ ก็อึดอัดใจเล็กน้อย แต่ก็สามารถทำได้ดีนะ นี่ขนาดอึดอัดใจนะ <laughs> ทำได้ดีค่ะ งานที่เกี่ยวกับคำพูด งานที่ต้องมีชื่อเสียง เป็นตัวแทนบุคคลอะไรต่างๆเนี่ย ได้รับการยอมรับดีมากๆ คุณเก็บอาการได้ดี แทบจะไม่มีคนรู้เลยว่าคุณอึดอัดอยู่ข้างใน นะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด คือคุณรู้สึกว่าคนที่คุณไปทำงานด้วย หรือบริวารหรืออะไรก็ตาม เขามีการพูดถึงคุณ มีการจับกลุ่ม นินทาหรือพูดถึง ซึ่งตัวคุณเองรู้สึกไม่ชอบ ไม่ว่าจะพูดในทางดีหรือไม่ดีก็ตาม ไม่ชอบอะ ทำไมต้องพูดลับหลัง ซึ่งอาจจะไปเจออาจจะไปได้ยิน ประมาณนี้นะแต่ส่วนส่วนตัวส้มส้มเห็นไพ่ส้มว่าคุณทำได้ดีอะนะคุณมีความเป็นมืออาชีพมากๆนะ นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปล่อยวางจากข้างในไม่ให้มันกดทับตัวเองมากเกินไปไอ้ความรู้สึกกดดันตรงเนี้ยแล้วก็คิดว่ามนุษย์อะค่ะ มนุษย์คือมนุษย์ไง ธรรมชาติ นี่คือลักษณะของสังคมที่แท้จริง นะเนี่ยใจคุณอยากจะปลดแอกตัวเองอยากออกมาทำงานเงียบๆคนเดียว อืม นะคะอันนี้คือไพ่เอ่อ สี่ดาบหัวกลับ อย่างที่บอกไปนะคะว่าในบางคนน่ะอยากจะออกมาทำงานส่วนตัวเงียบๆคนเดียวแต่ในบางคนรู้สึกว่าเราถูกกันออกจากทีม ในบางคนมีความรู้สึกว่า เหมือนเราอะได้ให้ ถูกมอบหมายให้ไปทำงานอีกหน้าที่หนึ่งแต่ว่า แล้วทีมที่เราเคยทำอะเขาเหมือนไม่เอาเราหรือเราไม่สามารถทำงานกับทีมเดิมได้อะไรประมาณเนี้ย เออหรือในบางทีมันเป็นเรื่องของการเนี่ยอย่างที่บอกนินทาโน่นนั่นนี่ไม่เอาเราเข้าทีมหรืออาจจะป่วย ทำงานเยอะเกินไปป่วยแล้วก็ต้องปลีกตัวรักษาตัวเองก่อนค่ะ นะรักษาตัวเองก่อนเขาก็ไปทำงานกันแต่เรารู้สึกอึดอัดใจเองเพราะว่า เราอาจจะทำงานเยอะเกินไปจนป่วยนะ อืมอันนี้ต้องระวัง ระวังการป่วยด้วยงานเยอะค่ะงานเยอะ นะในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบไปแล้วงานก็ยังเยอะอยู่นะแต่ไม่ท้อเลย ชาวเมษไม่ท้อเลยนะ ไม่ท้อ เรื่อยๆแล้วกันเหนื่อยก็พักคุณคิดแบบนี้แต่คุณเป็นคนทำงานสม่ำเสมอนะชาวเมษอ่ะ คุณ คุณมองคู่แข่งด้วย แต่คุณไม่แสดงอาการอย่างที่ส้มบอกคุณไม่แสดงอาการอะไรออกมา ชาวเมษเป็นคนฉลาดมากวางตัวได้ดีค่ะ แม้มีความอึดอัดใจอะไรต่างๆภายใน นอนไม่หลับก็มีเนี่ยงานเยอะงานหนักนอนไม่หลับ รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างคนเดียวแล้วก็หาคนเข้าใจเนี่ยค่อนข้างยากมากๆแต่เราก็ยังสู้ไม่ถอย นะคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จคุณรู้สึกว่าเรากำลังจะทำงานนี้เพื่อให้ประสบความสำเร็จในระยะยาวเพราะฉะนั้นเราจะสู้ต่อส้มแทบไม่ต้องบอกให้ชาวเมษสู้เลยนะคะ เพราะคุณสู้เก่งอยู่แล้ว คุณคือนักสู้ นะคุณคือนักสู้และสู้เก่งแล้วรู้แบบ รู้ทางหนีที่ไล่ ดีด้วย นะแต่คุณจะต้องมาบริหารจิตใจตัวเองให้ดีในระยะยาวด้วยนะคะ นะคือบางทีภายนอกเนี่ยมันเหมือนคุณ แลดูฉลาดทันคนรู้จัก บริหารจิตใจตัวเองดีมากแต่ว่า พอเวลากลับไปนอนมันเครียดมันคิดมากเนี่ยจิตใจลึกๆข้างในก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องดูแลด้วยนะประมาณนี้นะคะ โอเค ส้มว่าคุณกำลังหาทิศทางใหม่ในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ หาทิศทางที่มันดีกว่านี้โอกาสหรือ วิธีการที่ดีกว่านี้ เพื่อให้ได้มาซึ่งงานหรือธุรกิจที่มันมีผลตอบรับที่ดีกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังคิดไม่ออก ซึ่งถ้าคุณยิ่งเครียดคุณจะยิ่งคิดไม่ออกนะคะ คุณต้องผ่อนคลายกว่านี้ เพราะเห็นส้มเห็นว่าคุณก็มีความกดดัน งานที่คุณทำได้ดีคืองานที่เกี่ยวกับการเงิน งานที่เกี่ยวกับน้ำอาหารออร์แกนิกธรรมชาติต่างๆ งานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน การเป็นครูอาจารย์ การสอนทำได้ดีมากๆเลยค่ะนะ งานที่เกี่ยวกับการขนส่ง รถ เซลล์ ยานพาหนะ ทำได้ดีมากๆนะคะนะ งานที่เกี่ยวกับธรรมชาติ รับเหมาก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์ บ้าน ทำได้ดีค่ะนะ การเงินค่ะ การเงินนะชาวเมษนะ สำหรับการเงินของคุณคล่องตัวดีค่ะในช่วงต้นปักนะคะ ในช่วงกลางเดือนเลยนะคะ ดีมากๆค่ะ คล่องตัวดีแล้วก็หลายคนมีเงินเก็บเป็นก้อนด้วยนะ หลายคนมีเงินเก็บนะ แต่ก็ทุกข์ใจนะเวลามีเงินเก็บ ทุกข์ใจเพราะว่าอะไรจะมีคนมาขอเงิน <laughs> นะ ชาวเมษมีเงินเก็บมีเงินก้อนนะคะ มีมีมี เวลามีเงินเยอะอย่างที่บอก บางคนไม่ได้เก็บเป็นเงิน บางคนเก็บเป็นทองนะ อึดอัดใจค่ะ เวลามีเงินเก็บเราก็ต้องคอยระวังกังวล เออ คอยระแวงระวัง เนี่ย กังวล <laughs> กังวลค่ะ เวลามีทองเก็บมีเงินเก็บนะ มีคนมาจ้องเงินเราเราก็รู้ ชาวเมษรู้ เนี่ย มีคนมาขอหยิบยืมเงินเนี่ย พี่ญาติพี่น้อง ขอรอเงินนู่นนั่นนี่จนทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องปลีกตัวละนะคะ บางทีอาจจะใช้เงินกับในเรื่องอาการป่วยของบรรดาญาติญาติ คือญาติญาติเนี่ยคอยจ้องเงินเราตาเป็นมันเลยคนรอบข้างอ่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามีเงินก็เครียดเนาะ ไม่มีก็เครียด อืม ใจต้องแข็งแล้วแหละนะ อาจจะเก็บเป็นเงินสดไม่สะดวกก็อย่างที่บอกเก็บเป็นทองก็เก็บให้ดีนะ เก็บให้ดีนะคะ เออ จะได้ไม่ต้องกังวลประมาณนี้นะ หรืออาจจะเก็บเป็นกองทุน เป็นประกันชีวิตนะที่เชื่อถือได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นเงินเก็บในระยะยาว ก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเก็บไว้กับตัว อืม อันนี้ก็แนะนำเนาะ นะ การเงินภาระยังเยอะค่ะ ส้มต้องบอกว่าในเดือนนี้ภาระเยอะมากๆ จนรู้สึกว่า เอ่อ ก็ในบางคนถ้าพื้นดวงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ย ภาระเยอะด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่าเราจะแก้ปัญหายังไงมันคิดไม่ออก ต้องพึ่งพาตัวเองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นส้มก็ต้องบอกว่าคุณต้องพึ่งพาตัวเอง คนที่จะช่วยเหลือคุณได้เนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของชาวธาตุลม กุมมิถุนตุล ชาวธนู แต่ว่าชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเขาไม่ช่วยอะค่ะ เขาเป็นคนที่เริ่มเห็นแก่ตัวหรือเป็นคนขี้เหนียว เขาก็ช่วยคุณไม่ได้ เขาไม่อยากช่วยประมาณนั้นนะ คนที่คุณต้องระวังเหรอ เป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลน่ะ คือบางทีเขาก็เครียดมาต้องการการพึ่งพาจากคุณจริงๆ แต่ว่าเวลาเขาได้พึ่งคุณแล้วเขาจะปลีกตัวออกจากคุณหรือหนีหายไปเลยหรือบล็อกคุณไปเลย อันนี้ต้องระวัง นะ คุณต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก เก็บเงินไว้ให้ได้นะคะ เก็บเงินได้แล้วต้องเก็บไว้ให้ได้ยาวๆนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คนที่คุณเคยช่วยเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาไม่ช่วยคุณนะ เออ คนที่ช่วยคุณจะเป็นคนละคนกับที่คุณเคยช่วยนะ ส้มบอกแค่เนี้ย คุณอาจจะทุกข์ใจกับเรื่องของคนก็ได้ ว่าทำไมสุดท้ายแล้วเราจะต้องมานั่งคิดอะไรคนเดียว ทั้งๆที่ เวลาเรามีเงินเราก็ช่วยเหลือคนไปเยอะมากมาย ต้องช่วยคนที่เขาเคยช่วยเรานะ อืม นะ อย่า อย่าฟังคำพูดใครที่เขาไม่เคยช่วยเราแล้วแบบ มาขอการช่วยเหลือจากเราเยอะๆอ่ะ อันเนี้ยต้องระวัง นะคะ ในเรื่องเงินนะ พึ่งพาตัวเองเป็นสำคัญค่ะ ถ้ามีหนี้สินอะไรต่างๆ ทำงานเก็บเงินตามปกติเนี่ยแหละค่ะ ต้องมีวินัย คุณต้องมีวินัยนะ ในการ เอ่อ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็การเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะคะ มาดูสุขภาพ สุขภาพชาวเมษนะคะ คุณรู้นะว่าตัวคุณเองกำลังจะเป็นอะไรเนี่ย The High Priestess คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ดีมากๆเลย นะ เป็นคนเซนส์ดี เซนส์แรงมากๆ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นอะไรเนี่ย ไปตรวจเลยนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆ เบาหวานมาแรงนะคะ เบาหวาน เบาหวานมาแรง เอ่อ บ้านหมุนน่ะ บ้านหมุนน่ะ <laughs> บ้านหมุน ทำอะไรเร็วเกินไป บ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากัน นะคะ เข่า ยกของหนัก เข่าขา ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเยอะ เพราะคุณรู้วิธีการดูแลตัวเอง ก็อย่าทำอะไรเร็ว นะ อย่าทำอะไรเร็วเกินไป เข่าขาต่างๆ เบาหวาน ประมาณนี้ นะ ถ้ารู้สึกว่ามันเสี่ยง โอ้ช่วงนี้กินหวานเยอะจัง ไปตรวจนะ บางคนอาจจะมีกรรมพันธุ์น่ะ โรคทางกรรมพันธุ์น่ะ นะ ที่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ไปตรวจเถอะค่ะ ถึงแม้ว่าอายุยังน้อย ถ้ารู้สึกว่ามันจะเป็น นะคะ จริงๆต้องตรวจร่างกายประจำปีนะ เอาจริงๆแล้วอะ เออ คุณต้องตรวจ ร่างกายประจำปีกันอยู่แล้วเนาะ นะ ลอง ลองตรวจทุกๆปีนะ อืม นะคะ จะได้ จะได้แบบ วางแผนนะ เรื่องสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ มาดูผู้อุปถัมภ์โชคลาภชาวเมษนะคะ ผู้อุปถัมภ์และโชคลาภของชาวเมษมาจากยานพาหนะเลยนะคะ เลขตั๋วเครื่องบิน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล และสัตว์เลี้ยงของคุณ เลขทะเบียนรถ เลขตั๋วเครื่องบิน เลขยานพาหนะต่างๆนะคะ ลักษณะจะเป็นคนที่ลักษณะแบบตลกตลก ชิลๆ เนี่ยเป็นคนแบบ friendly ประมาณนี้นะ มาดูเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคชาวเมษนะ หนึ่ง สี่ ขึ้นไพ่ราศีคุณด้วย หนึ่ง สี่ เก้า และขึ้นไพ่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาด้วยนะคะ หนึ่ง สี่ เก้า นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือไพ่การเสี่ยงโชคนะคะ คือไพ่เก้าถ้วย มาจากคนผิวขาวร่างอวบผู้หญิง ชาวมีนกรกฎพิจิก มีชาว ชาวเมษ คุณพ่อ คุณพ่อของคุณชาวเมษนะคะ แล้วก็เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำเพื่อนคุณ ประมาณนี้นะ เพื่อนคุณเพื่อนใหม่ มิตรภาพดีๆ คนรักก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ จะมาจากคนที่รูปร่างลักษณะแบบค่อนไปทางอวบ นะคะ หนึ่งสี่เก้าค่ะ หนึ่งสี่เก้า นะ มาดูสำหรับการแนะนำในเชิงบวกจากไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ชาวเมษนะ การแนะนำในทางที่ดีนะคะ ให้กำลังใจจากไพ่นางฟ้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกไพ่บอกว่า take charge นะ ควบคุมอารมณ์ อย่างที่บอกต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันมีไพ่เรื่องของการที่อาจจะมีปากเสียงหรือมีคนนินทานู่นนั่นนี่ ระหว่างปากเสียงในการทำงาน การถกเถียงกันในการทำงานเป็นกลุ่ม เป็นทีม คุณต้องควบคุมระงับจิตใจตัวเองอย่างที่คุณตั้งใจทำนั่นแหละ ทำให้ได้นะคะ นะ อย่างที่บอกน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก มีความเป็นมืออาชีพนะคะ อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปใช้ในเวลาทำงาน ทำธุรกิจใดๆก็ตาม นะ ควบคุม ควบคุมอารมณ์ตัวเองละหนึ่ง ไพ่นี้บอกเป็นในว่าควบคุมคุณภาพการทำงานด้วย บางทีเรามีลูกน้อง นะ เรามีคนบริวารที่จะต้องดูแล อย่าปล่อย อย่าปล่อยนะคะ อย่าปล่อยให้เขาทำอะไรเราออก ออกงานไปอ่ะ มีผลิตผลงานออกไปโดยที่เราไม่ได้บรูฟไม่ได้แบบ รีเช็คก่อนนะ ไม่ได้เช็คอะ เราต้องเช็คอีกรอบนึงนะ เราต้องเช็คอีกรอบนึงนะคะ นะ เช็คให้ดี ต้องควบคุม ปล่อยไม่ได้ ให้งานเยอะงานหนักแค่หน่อย แค่ไหน แค่ไหนก็ตาม นะคะ เราต้องเช็ค ต้องเช็คก่อนที่งานจะออกไปนะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมคุณภาพในการทำงานค่ะ นะ อีกใบหนึ่งนะคะ คือ surrender your battles นะคะ มีคนบางทีมีคนชวนทะเลาะ มีการถกเถียงกันในการทำงาน บางอย่างแพ้ก็ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนถูก เข้าใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นองค์กรเราก็ว่าไปอย่าง อ่า เป็นองค์กรเรา อ้าว เราต้องควบคุมคุณภาพเองอะ เนอะ จะมาแบบ จะมารับฟังก็รับฟังได้นะคะ แต่เราจะทำไม่ทำก็เรื่องของเรา จริงปะ ถ้าเป็นองค์กรเรานะ แต่ถ้าไม่ใช่องค์กรเราล่ะ ถ้าไม่ใช่องค์กรเราเราไปเป็นลูกจ้าง บางทีการถกเถียงกันในการทำงานบางอย่างก็ต้องยอม ความคิดเห็นของเราแม้ว่ามันจะถูกหรือมันจะดี อาจจะถูกปัดตก หรือเราอาจจะต้องยอมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นค่ะ เพราะองค์กรไม่ใช่ของเราไงคะ บางทีต้องทำตามวัฒนธรรมองค์กร เออ ให้คนที่เขามีอยู่มานานกว่า หรือมีวุฒิภาวะสูงกว่าเข้าใจนะคะ ว่ามันไม่แฟร์ มันแลดูไม่แฟร์เลย แต่วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยคะคือสิ่งสำคัญ ถ้าเราไปเป็นลูกจ้างจริงไหม นั่นแหละค่ะ บางอย่างก็ต้องยอมบ้าง เพื่อความสงบ เพื่อความสงบ เพื่อการทำงานที่มันจะสามารถทำได้ต่อเนื่องต่อไป ไม่มีปัญหา อ่ะ ประมาณนั้น หรือบางคนอาจจะเป็นบอกเป็นในว่าบางคนอาจจะคิดที่จะออกจากงาน หรือ หรือยอมแพ้เลยด้วยการที่แบบ เออ ก็ไม่เถียงไง ไม่สู้ด้วยก็ไม่อยู่ <laughs> นะ บางคนอาจจะเป็นในแนวนั้นไปเลย ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งคุณอาจจะใช้การตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยแหละนะ ก็คือไม่ได้ถูกให้ออกหรือว่าอะไร แต่บางทีคุณรู้สึกว่าที่นี่ไม่เหมาะกับคุณ อะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะหาหนทางใหม่นะคะ เออ ก็ ก็ดูเอาค่ะว่าปรับได้ไหมนะ เพราะส้มก็เข้าใจนะคะว่าชาวเมษหลายๆคนเป็นคนมีอีโก้สูงนะคะ เป็นคนที่แบบรู้ค่ะ รู้กลไกความเป็นไปของการทำงาน การทำธุรกิจ แล้วรู้ได้ดีด้วยค่ะ แต่ว่าบางอย่างสิ่งที่เรารู้เนี่ย มันอาจจะเป๊ะไปนะ มันอาจจะ stress มัน มัน มันอาจจะ strict stress แบบเป๊ะไปอ่ะ มันออกแนว เอ่อ perfect ทุกอย่าง เป็น perfectionist ใช่ไหม เกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างการค่อยๆทำ ค่อยๆรับฟัง มันก็อาจจะดีกว่าค่ะ เมื่อเราทำงานกับคนอื่นนะคะ อ่า retreat นะคะ อันนี้คือไพ่ใบสุดท้าย retreat การปลดปล่อยสภาวะตึงเครียดและกลับมาอยู่กับตัวเองและนั่งทบทวน ส้มว่าคุณจะมีสภาวะของการกลับมาทบทวนปลีกตัวเองนะคะ ซึ่งดีค่ะ ส้มจะบอก ถ้าคุณรู้สึกว่าทำงานแล้วมันเครียด แล้วคุยกับคนอื่น รับฟังคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแหละ ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาคุยกับตัวเอง และทบทวนว่าคุณควรจะทำอย่างไรต่อไป เพราะคนที่จะให้คำตอบกับตัวคุณได้ดีที่สุด ว่าคุณควรจะเลือกทางไหนคือตัวคุณเอง หมอดูก็เลือกให้ไม่ได้นะคะ หมอดูได้แต่เพียงบอกว่า ถ้าเลือกทางนี้จะเป็นยังไง ถ้าเลือกอีกทางจะเป็นยังไง บอกได้ อันนี้หมอดูบอกได้ แต่ถ้าจะให้เลือกว่าทางไหนดีกว่า ตอบไม่ได้ค่ะ เพราะมันคนละคนกัน ต้องเอาที่คุณรู้สึกชอบอะ จากที่เราทำนายไปอะ ทางเลือกที่เราทำนายไปให้อะ คุณชอบทางไหนอะ เราจะไปรู้กับคุณไหม และแม้ว่าเรารู้ แล้วเราบอกแนวโน้มไป แต่ด้วยความดื้อคุณอาจจะบอกว่า ไม่ใช่หรอก เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจเอง เอาที่คุณชอบนั่นแหละ นะ คุณฟังคนอื่นมาหลายคน นู่นนั่นนี่ ฟังมาเยอะ แต่คนตัดสินใจต้องเป็นตัวคุณเองเท่านั้น เพราะคนที่รับผลจากการกระทำนั้นก็คือตัวคุณเอง ไม่มีใครมารับผลกับคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจเอง การปลดแอกคนอื่นมานั่งฟังเสียงหัวใจตัวเอง คุณจะรับฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ชัดเจนที่สุดค่ะชาวเมษ คุณจะตัดสินใจได้ดีมากๆ เมื่อคุณ ปล่อยวางคนอื่นแล้วกลับมาคุยกับตัวเองเงียบๆ กลับมาให้เวลาตัวเองเงียบๆ แล้วนั่งคุยกับใจตัวเอง สักพักสักห้านาทีถึงสิบนาทีไหม หรือบางทีคิดอะไรไม่ออกเนี่ย กลับมาฟังเพลงสบายๆ อยู่กับตัวเองช้าๆสักหน่อย นะปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองช้าๆสักหน่อย มันได้จัดระเบียบความคิดตัวเองด้วยนะ แล้วคุณอาจจะคิดอะไรออกมากขึ้นก็ได้ เพราะถ้ายิ่งกดดันกดกดตัวเองมากเกินไปแล้วไม่มีเวลาทบทวนอะไรเลย มันคิดอะไรไม่ออกค่ะ มันยิ่งคิดอะไรไม่ออก อันนี้ก็คือสิ่งที่แบบแนะนำเนาะ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวเมษนะ ขอให้ชาวเมษมีการงานที่ดีค่ะ มีเงินก้อนอย่างที่ปรารถนานะ มีการเงินเข้ามาที่ดี ร่ำรวยรุ่งเรืองค่ะ มีโชคลาภ สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ